กินของหวานจนหน้าพังเป็นยังไงสำหรับสาวๆ คนไหนที่ไม่อยากไปกดสิวแล้วก็ไม่อยากเป็นสิวเพิ่มนะคะ ต้องฟังสิ่งนี้ นี่คือสภาพตอนที่มิ้นเนี่ยติดเยลลี่ ติดชามุก แล้วก็ติดช็อกโกแลตกินทุกวันเลย สภาพหน้าก็คือเป็นเหมือนด้านหลังนะคะ นี่ก็คือสภาพหน้าที่แบบเป็นสิวผด แล้วไปกดที่หมอ แล้วหมอก็บอกเลยนะว่าแบบหน้าคุณอะเป็นสิวผดเยอะมาก แล้วก็เป็นสิวที่อักเสบเยอะมากๆ น่าจะเกิดอะไรอักเสบสักอย่างหนึ่งแต่ตัวเราก็แบบคิดว่าแบบคงไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เป็นสิวอย่างเงี้ยประมาณ 3-4 เดือน จนหมอบอกว่ามันดื้อมากยังไงก็ไม่หาย แนะนำให้ลองหยุดกินของหวานดูก่อนนี่ค่ะ คือสภาพหลังจากที่หยุดกินของหวานแล้วนะคะ ประมาณ 3 เดือน หน้าใสขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากสำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องสิวอุดตันนะ แนะนำเลยก็ลองหยุดกินน้ำตาลดูค่ะ แล้วน่าจะดีขึ้นแบบนี้ค่ะ